Say hi ทุกคนนะคะ วันนี้ฟูจะมาบอกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเทียนซีซั่นกัน ซึ่งอันนี้จะเป็นบ้านเก่าจะรับได้แบบทีเดียวเลย กดตรงเครื่องหมายตกใจแล้วมันจะมี quest ขึ้นให้4 quest จะเป็น quest ประจำวันเลย มันจะมีทุกวัน ให้เราทำแล้วเราอ่ะจะได้เทียนเป็น เทียนอันนี้เว้ย เทียนเหลือง หรือที่เรียกว่าเทียนซีซั่นค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือมันจะเป็นเทียนขาวที่จุดได้แค่อย่างละฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่หรือบ้านเก่ามันจะจุดได้แค่ฝั่งเดียว มันแปลว่าเวลาเรากลับบ้านอ่ะ กลับ home อ่ะ ก็คือเราจะมาเป็นจุดเริ่มต้นของตรงนี้ หรือว่าเราเข้าเกมมาก็จะแบบเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่หรือว่าเป็นอะไรอะ หมู่บ้านไปเลยดีกว่าเนาะ เอเวอเรีย เอเรียเวอร์ อะไรสักอย่างเราจำไม่ได้ ทีนี้มันจะมีที่จุดไฟเหมือนกัน แล้วก็มันจะแบบ เวลาเรา quest อะของบ้านใหม่มันจะมีตัวละครสปิริตที่มันเป็นวิญญาณใช่ไหมนั่งอยู่4ตัว แล้วเราจะต้องรับทีละตัวค่ะ แล้วนี่ก็คือที่จุดบ้านใหม่เด้อ แต่เราไม่ได้จุดเพราะว่า บ้านเราอะ เราส่วนตัวเราชอบบ้านเก่ามากกว่า มากลับเข้าเรื่องกันเรื่องเทียนซีซั่นเลยดีกว่าค่ะ เทียนซีซั่นเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกสิ่งต่างๆได้จาก quest นะคะ ที่เราไปทำ quest มาปุ๊บอะมันก็จะมีพวก Travel Spirit ในนั้นอะให้เราไปเก็บมาใช่ไหม พอเราเก็บได้ปุ๊บ เราอะก็จะสามารถเอามาแลกสิ่งของได้นี่นะคะ จะเป็นสิ่งของของ Travel Spirit ของซีซั่นนี้ เราก็คือจะสามารถไต่เพื่อรับสิ่งของที่เราอยากได้ไปเลย ส่วนข้างๆที่เรากำลังวงๆเนี่ยมันจะเป็น pass season เป็นของ pass season จะสามารถรับได้เฉพาะคนที่เติม pass ไปแล้ว แล้วก็ pass season เนี่ยกดไปที่ร้านค้าตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็น pass เดี่ยวก็คือราคาจะอยู่ที่ 399 บาท ส่วนถ้าจะเป็นเอาให้คุ้มสุดอะเราหารกับเพื่อนดีกว่า มันจะได้3คนใช่ไหม มันก็จะได้เป็นหาร3ก็ตกราคาคนละ 240 บาทไม่เกิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน quest season เพื่อจะไปดูนะคะว่ามีของอะไรบ้าง ตรงนี้มันก็จะเป็น IAP ที่อันนี้มันจะเป็นซื้อเขาใช่ไหม เป็นร่องรอยของมังกรทมิฬ จะเป็นเขาของมังกรทมิฬ มันจะแถมหางมาด้วยราคา 399 ถ้าจำไม่ผิดมันจะเรียก IAP ใช่ปะ ทีเนี้ยอันนี้มันจะเป็นตุ๊กตาพยูนกับชุดพยูนอะจะเป็นหูน้องพยูนกับหางน้องพยูนน่ารักมาก หูพยูน มันจะมีให้เราทดลองด้วยนะ ส่วนนี้จะเป็นแว่นตาป๊อปคอร์นอะแถมมา 199 บาท อันนี้จะเป็นที่คาดผม 199 กับตุ๊กตาครบรอบ เป็นตุ๊กตาน้องหมา 399 ค่ะ ส่วนตรงนี้อ่ะมันจะเป็นเทียนที่สามารถแลกได้อ่ะแลกเป็นชุดส่วนอันข้างบนเนี่ยจะสามารถแลกได้เหมือนกันแต่จะเป็น เทียนจริงๆเลย เทียนจริงๆที่ไม่ใช่เทียนกิจกรรมอ่ะ ส่วนอันนี้คือของที่เราสามารถมารับได้มันจะแบบเราอ่ะสามารถรับไปทดลองได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของที่รับไปทดลองได้เหมือนกันแล้วก็จะมีให้แลกป๊อปคอร์นด้วย สำหรับเกร็ดความรู้วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ